กลายเป็นประเด็นร้อนส่อแววความรักมีปัญหาซะแล้วล่ะค่ะ โดยชาวเน็ตได้จับตาดูที่คู่สามีภรรยาอย่างออยธนาและเธอรวรีย์ค่ะ หลังจากที่ก่อนหน้านี้ค่ะ ออยธนาได้โพสต์ข้อความในทำนองตัดพ้อแบบเศร้าๆอยู่บ่อยครั้ง จนหลายคนมองว่าความรักของทั้งคู่เริ่มจะมีปัญหา ล่าสุดออยธนาค่ะก็ได้ออกมาโพสต์ข้อความอีกครั้งค่ะว่า ผมลงเองเลยจะได้ไม่ต้องมีคำถามในใจครับ ถึงเรื่องราวในชีวิตตอนนี้ มีสุขมีทุกข์มีอุปสรรคเหมือนทุกคน ชีวิตคู่ก็เช่นกัน และตอนนี้เราถอยออกมามองปัญหา รวมถึงขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วง ด้านเธอภรรยาออยธนาค่ะ ก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวครั้งแรก โดยนำเอาบทความของอีรินบราวน์ค่ะ นักแสดงและผู้สร้างหนังชาวอเมริกัน โพสต์ลง IG ค่ะ โดยมีข้อความว่าสิ่งอัศจรรย์จะเกิดขึ้นเมื่อคุณตัดสินใจทำในเรื่องที่ยาก แม้ไม่มีเหตุผลและความจำเป็น แม้จะเต็มไปด้วยอุปสรรค แม้จะเต็มไปด้วยคำวิจารณ์ เดินไปตามเสียงของหัวใจไปสู่ชีวิตที่คุณปรารถนาอยากจะเป็น เพราะในท้ายที่สุดชีวิตคือของคุณและคุณเป็นคนกำหนดมันเอง เรียกได้ว่าถอยออกมาคนละก้าวเผื่ออะไรจะดีขึ้นค่ะ